สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับเซลโยมารีวิวรถนะครับ เป็น TOYOTA SIENTA นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม อ่าขอโทษทีครับ ปี สิบเก้า นะครับ TOYOTA SIENTA ปี สิบเก้า นะครับ นี่ สีเทาสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ก่อนชมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่เลยครับผม TOYOTA SIENTA นะครับ เดิมๆเลย สวยงามมากนะครับ กระจังหน้าเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้มาทรงนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ได้แม็กนะครับ ได้เป็นแม็กเลยนะครับ ตัวนี้ นี่แม็กสี่ล้อเลยนะครับ สวยงามมาก แม็กสี่ล้อสวยงามมาก ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวชมซิเป็นประตูออโต้ไหมนี่ นี่ครับผม ภายในสวยงามมากเลยนะครับ นี่ นี่ครับผมโทนสีส้มดำนะครับ ประตูออโต้ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้ นี่ เด็ดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัว G นะครับ สวยงามมาก นี่ นี่ครับผม พับเก็บแล้วกว้างขวางมากเลยนะครับ น่าใช้มากเลยนะครับ นี่ พับเบาะได้นะครับ แอร์สวยงามเลย นี่ ชื่อภายในถือว่าสวยโอเคมากเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ TOYOTA SIENTA นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า G Auto นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้ขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจมาคุยรายละเอียดกันได้เลย